สวัสดีครับเพื่อนครูที่รักทุกท่านนะครับ ผมครูวิทย์นะครับวิวิศน์ ธนะจิตต์สินนะครับ เมื่อวานนะครับก็เป็นวันแรกนะครับที่มีการเปิดการเรียนการสอนนะครับในระบบของโรงเรียนนะครับ มีทั้ง onsite และก็บางท่านก็ใช้บริการร่วมกับออนไลน์ด้วยนะครับ ในส่วนตัวผมเองนะครับก็มีโอกาสได้สอนนักเรียนเมื่อวานนี้นะครับทั้งหมด 3 ห้องนะครับ ซึ่งก็ใช้ร่วมกันระหว่าง onsite นะครับแล้วก็ออนไลน์นะครับ ในส่วนของออนไลน์นั้นนะครับ ผมได้ใช้ระบบของ Thai Digital School นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มนะครับออนไลน์ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็ได้นัดหมายนะครับให้ผู้เรียนนะครับได้เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ ทำการนะครับเช็คชื่อผู้เรียนนะครับ โดยให้นักเรียนนะครับได้เช็คชื่อของตัวเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ นักเรียนก็ทยอยเข้ามาสู่ระบบนะครับ โดยเป็นการลักษณะของ Self Recorded นะครับ ก็คือ ล็อกอินเข้ามานะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ เวลาเรียนด้วยตัวเองนะครับ โดยครูนั้นจะส่งรหัสผ่านให้นักเรียนนะครับทำให้เราสามารถตรวจสอบผู้เรียนได้ว่าเป็นผู้เรียนของเราจริง ๆ นะครับ ก็ได้รับความสะดวกสบายทั้งครูผู้สอนและก็นักเรียนนะครับ มีทั้งหมดเมื่อวานนี้สอนทั้งหมด 3 ห้องนะครับ ก็ นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้นะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้นะครับก็จะช่วยให้คุณครูนะครับ สามารถสื่อสารและก็ตรวจสอบกับผู้เรียนได้นะครับ และถ้าหากคุณครูมี คำถามนะครับ หรือ อยากจะส่งให้นักเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ระบบผ่านตัว message ตัวนี้ได้นะครับ สามารถส่งให้นักเรียนได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ ครูวิทย์นะครับจะนำเทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ มาเล่าให้เพื่อนครูได้ทราบกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ